ที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากมหาวิทยาลัยของเรามีขยะเป็นจำนวนมาก เราจึงคิดค้นนวัตกรรมตู้ขยะแลกเงินขึ้นมาค่ะ เพื่อส่งเสริมให้นิสิตแยกขยะค่ะ
ตู้ขยะเหล่านี้นะคะ เป็นตัวอย่างของนวัตกรรมที่มีส่วนร่วมให้นิสิตในมหาวิทยาลัยร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมในสังคมค่ะ
วัตถุประสงค์ในการสร้างนวัตกรรม หนึ่ง เพื่อให้นิสิตมีความสนใจในการทิ้งขยะมากขึ้น สอง เพื่อให้นิสิตนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ สาม เพื่อส่งเสริมการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พลังงาน สี่ เพื่อไม่ให้ขยะเหล่านี้มาทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ
และนี่ก็เป็นนวัตกรรมของพวกเรานะคะ โดยลักษณะของนวัตกรรมของพวกเรามีลักษณะคล้ายกับตู้ เอ ที เอ็ม มีจอแสดงข้อมูล
มีช่องวงกลมไว้ใส่ขยะรีไซเคิล
มีช่องสี่เหลี่ยมไว้ใส่ขยะอันตราย
มีช่องรับเงิน
วัสดุอุปกรณ์ของนวัตกรรมตู้ขยะแลกเหรียญมีทั้งหมด หก อย่างดังนี้ค่ะ หนึ่ง หน้าจอ แอล ซี ดี แบบสัมผัส สอง เครื่องอ่านบาร์โค้ด สาม ซอฟต์แวร์ Arduino สี่ แผงควบคุม KitBrite ห้า เซนเซอร์ หก Servo Motor ค่ะ
ค่ะวิธีการใช้นะคะ หนึ่ง นำขยะลงไปในช่องรับขยะค่ะ สอง กดเบอร์โทรศัพท์ กรณีผู้ใช้ใหม่ค่ะ ต้องลงทะเบียนก่อนใช้งานค่ะ สาม หน้าจอจะแสดงข้อมูลประวัติส่วนตัวการสะสมแต้มค่ะ
สี่ ระบุจำนวนเงินที่ต้องการจะถอน กรณีจะถอนเป็นเงินได้ จะต้องมีแต้มขั้นต่ำหนึ่งร้อยขึ้นไปค่ะ ห้า กดปุ่มถอนเงินและกดยืนยันค่ะ หก รับเงินที่ช่องรับเงินได้เลยค่ะ
ในการสะสมแต้มตู้ขยะแลกเหรียญ หนึ่ง ขยะ หนึ่ง ชิ้นจะเท่ากับ ห้า แต้ม
สอง หนึ่งร้อย แต้มจะเท่ากับเป็นเงิน ห้า บาท
สาม ขยะ ยี่สิบ ชิ้นจะเท่ากับ หนึ่งร้อย แต้ม
จะเท่ากับเป็นเงิน ห้า บาทค่ะ
ประโยชน์ของนวัตกรรมตู้ขยะแลกเหรียญนะคะหนึ่งนะคะทำให้นิสิตนะคะ มีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมโดยการคัดแยกขยะค่ะ
สองนะคะช่วยส่งเสริมขยะรีไซเคิลนะคะ และการพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในมหาลัยค่ะ
สามนะคะช่วยลดปัญหาขยะภายในมหาลัยค่ะเป็นและเป็นการแก้ปัญหาระบบบริหารจัดการขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
สี่นะคะ ช่วยสร้างแรงจูงใจให้นิสิตทิ้งขยะอย่างถูกที่มีระเบียบค่ะ
ข้อหนึ่งนะคะ นวัตกรรมมีความทันสมัยเนื่องจากมีการนำเทคโนโลยีมาผสมผสานกับการจัดการขยะ โดยใช้ระบบดิจิทัลและระบบเทคโนโลยีมาช่วยในกระบวนการเก็บรวบรวมขยะและแลกขยะ
ข้อสองนะคะ การสร้างแรงจูงใจ การใช้ตู้ขยะแลกเหรียญเพื่อสร้างแรงจูงใจให้นิสิตในการจัดการขยะและรีไซเคิล
ข้อสามความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจเป็นแนวคิดที่มุ่งเน้นการพัฒนาและใช้ทรัพยากรในลักษณะที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อธรรมชาติ และสามารถ รักษาความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาวได้ค่ะ
โดยรวมแล้วตู้ขยะแลกเหรียญเป็นนวัตกรรมที่มีประโยชน์ต่อการส่งเสริมการรีไซเคิลเพื่อลดปัญหาขยะและสร้างพฤติกรรมที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมในสังคมด้วยค่ะ
ตู้ขยะแลกเหรียญนี่คือกราฟจากการสัมภาษณ์นะคะ มีคนชอบมากถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย
ปานกลางถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้อยถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีก สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ